สวัสดีครับท่านผู้กำลังหางานทำทุกคนนะ วันนี้ข่าวสารการรับสมัครพนักงานราชการทั่วไป ของกรมศิลปากร จำนวนที่รับทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด อัตรานะครับ ไม่ต้องผ่านภาคกของกพนะ ดูประกาศของกรมศิลปากรกันนะครับ ก็เป็นการรับสมัครพนักงานราชการทั่วไป สังกัดกรมศิลปากรครั้งที่ สองทับหกห้า นะ ตำแหน่งหน่วยงานที่ปฏิบัติ ลักษณะงานที่ปฏิบัติอัตราว่าง คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งและค่าตอบแทนจะมีเอกสารแนบท้ายประกาศนี้นะ เป็นเอกสารหมายเลขหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยดูนะครับ ระยะเวลาการจ้างตั้งแต่วันเริ่มสัญญาจ้างจนถึง สามสิบ กันยายน สองห้าหกหก ถ้าเป็นคุณสมบัติทั่วไปก็เป็นเรื่องพื้นฐานนะครับ ไม่ค่อยมีอะไร แต่ถ้าเป็นคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่ง เดี๋ยวดูแนบท้ายประกาศในแต่ละตำแหน่งนะครับ การรับสมัครผู้ประสงค์จะสมัครสามารถสมัครทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมถึงวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าหกห้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ ตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ท่านเปิดเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Fine Arts นะครับ ดอท ไทยจ็อบจ็อบ ดอท คอม ซึ่งเดี๋ยวผมจะอำนวยความสะดวกให้ท่านนะ จะแนบลิงก์ไว้ด้านล่างของของคลิปนี้นะครับ ก็ไปที่หัวข้อรับสมัครบุคคลเพื่อเลือกสรรเป็นพนักงานราชการทั่วไป สังกัดกรมศิลปากรครั้งที่ สองทับหกห้า นะครับ แล้วก็ไปกรอกข้อความให้ครบถ้วนตามขั้นตอนที่กำหนด ระบบจะออกแบบฟอร์มการชำระเงิน ผ่านเคาน์เตอร์ของบมจ.ธนาคารกรุงไทยให้โดยอัตโนมัตินะ ท่านก็พิมพ์แบบฟอร์มการชำระเงินในกระดาษ เอ สี่ นะครับ ถ้าไม่มีเครื่องปริ้นก็เซฟไฟล์ไว้ก่อน และผู้สมัคร ก็ต้องไปชำระเงินค่าธรรมเนียมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมถึงวันที่ สอง สิงหาคม สองห้าหกห้า ทำได้ สาม ช่องทางนะ คือจะไปที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส ของบมจ.ธนาคารกรุงไทยก็ได้นะครับ ทุกสาขาทั่วประเทศภายในวันเวลาของธนาคารนะครับ แล้วก็ ช่องทางที่สองก็ตู้ เอ ที เอ็ม ก็ได้นะของบมจ.ธนาคารกรุงไทย ช่องทางที่สามก็ผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทย Next นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนหลักฐานการชำระเงินต้องเก็บไว้ให้ดีนะ เพื่อ นำมาเป็นหลักฐานว่าท่านชำระค่าธรรมเนียมแล้วนะครับ ค่าธรรมเนียมสมัครสอบทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบ บาท เป็นค่าธรรมเนียมสอบ สองร้อย แล้วก็และก็ค่าธรรมเนียมธนาคาร รวมถึงค่าบริการอินเทอร์เน็ตอีก สามสิบ บาทนะครับ รวมแล้วก็ สองร้อยสามสิบ นะ ถ้าท่านชำระแล้วเนี่ยก็จะได้รับเลขประจำตัวสอบ โดยจะกำหนดเลขประจำตัวสอบตามลำดับของการชำระค่าธรรมเนียม และสามารถเข้าไปพิมพ์ใบสมัครพร้อมเลขประจำตัวสอบ ตั้งแต่วันที่นะครับ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกห้า นะครับ ใบสมัครที่พิมพ์จากอินเทอร์เน็ตให้ติดรูปถ่ายหน้าตรงไม่สวมหมวกไม่สวมแว่นตาดำ ถ่ายไม่เกิน หนึ่ง ปีขนาด หนึ่งคูณ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ แล้วก็ปริ้นออกมาก็ลงลายมือชื่อเสียนะ แล้วก็นำมายื่นเข้ารับการประเมินครั้งที่หนึ่ง ก็ความรู้ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่งนะครับ ต้องต้องใช้ใบสมัครด้วยนะ ตอนไปสอบครั้งที่หนึ่งนะครับ เงื่อนไขการสมัครก็คือสมัครได้ครั้งเดียว แล้วก็ตำแหน่งเดียว เพราะฉะนั้น เมื่อท่านเลือกแล้วจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขไม่ได้นะครับ ดูเรื่องวุฒิการศึกษาให้ดีนะครับ ต้องได้รับอนุมัติวุฒิของท่านเนี่ย ภายในวันปิดรับสมัครสอบวันสุดท้ายคือ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าหกห้า นะครับ การประกาศรายชื่อผู้สมัครเข้ารับการเลือกสรรกำหนดวันเวลาสถานที่ระเบียบเกี่ยวกับการประเมินครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่งคือความรู้ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่งและการประเมินครั้งที่สองก็คือความรู้ทั่วไปและสมรรถนะเนี่ยนะครับ กรมศิลปากรจะประกาศรายชื่อผู้สมัครเข้ารับการเลือกสรรกำหนดวันเวลาสถานที่ระเบียบเกี่ยวกับการประเมินครั้งที่หนึ่งเนี่ย ก็คือความรู้ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่งในวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกห้า ก็เว็บไซต์ ไฟอาร์ต ดอท ไทยจ็อบจ็อบ ดอท คอม ก็คือเว็บไซต์ที่ท่านสมัครนั่นแหละนะครับ การประเมินครั้งที่หนึ่งนะครับ ความรู้ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่งและมีสิทธิ์เข้ารับการประเมินครั้งที่สองความรู้ทั่วไป และสมรรถนะเนี่ยนะจะมีการประกาศรายชื่อผู้ผ่านการประเมิน ในวันที่ สิบสาม กันยายน สองห้าหกห้า นะครับ ก็เว็บไซต์เดียวกันนั่นแหละนะครับ หลักเกณฑ์และวิธีการเลือกสรร จะมีการประเมินครั้งที่หนึ่งนะครับ คะแนนเต็มเนี่ยสองร้อยคะแนนนะ ความรู้ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่ง ก็จะมีอยู่ หัวข้อแรกเป็นความรู้ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่ง สองร้อย คะแนนตามหลักสูตรการสอบ ตามเอกสารแนบท้ายประกาศ และการประเมินครั้งที่สองคือความรู้ทั่วไปและสมรรถนะคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน โดยวิธีการสอบสัมภาษณ์นะครับ ก็ถ้าเราสอบราชการบ่อยๆ ก็จำง่ายๆว่าเฉพาะตำแหน่งคือภาคขอ สัมภาษณ์คือภาคคอประมาณนี้นะ แต่พอดีตัวนี้เป็นพนักงานราชการทั่วไปใช่ไหมครับ อ่าทีนี้นะครับ หลักฐานที่ต้องยื่นในวันรับการประเมินครั้งที่หนึ่งความรู้ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่ง ก็คือคำร้องขอสมัครพนักงานราชการตามเอกสารหมายเลขสาม ซึ่งกรอกข้อมูลลงลายมือชื่อนะครับเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ใบสมัครที่พิมพ์จากอินเทอร์เน็ตติดรูปถ่ายหน้าตรงไม่สวมหมวกไม่สวมแว่นตาสีดำหนึ่งคูณหนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ แล้วก็ลงลายมือชื่อให้ครบถ้วนนะ การสมัครสอบตำแหน่งที่ใช้วุฒิการศึกษาก็ให้แนบสำเนาใบประกาศนียบัตรหรือสำเนาปริญญาบัตร ท่านถ่ายเอกสารนะครับสำเนาวุฒิของท่านที่ท่านใช้สมัครนั่นแหละนะ ที่ได้รับอนุมัติ จากผู้มีอำนาจนะครับภายในวันที่หนึ่ง สิงหาคมใช่ไหมครับอย่างละหนึ่งฉบับนะครับ เตรียมไปด้วยนะ ถ้าใครจบวุฒิปริญญาตรีหากเป็นหลักสูตรปริญญาต่อเนื่องเขาบางคนที่เรียนปวสปวทมาเนี่ยท่าน ท่านได้ปวสก่อนท่านค่อยไปต่อปริญญาตรีใช่ไหมครับอีกสองปีเนี่ย ก็ ท่านต้องใช้ท่านต้องใช้ วุฒิ วุฒิของปริญญาตรีด้วยนะครับแล้วก็คู่กับ ใบแสดงผลของปวสปวทหรืออนุปริญญาแล้วแต่กรณีนะใครที่เป็นปตรีต่อเนื่องเนี่ยต้องใช้วุฒิก่อนหน้านี้มามาด้วยนะครับ สำเนาทะเบียนบ้านนะครับสำเนาบัตรประชาชนอย่างละหนึ่งฉบับ หลักฐานอื่นเช่นใบสำคัญการสมรสใครเปลี่ยนชื่อนามสกุลก็ต้อง มีไปเปลี่ยนชื่อนามสกุลด้วยนะแล้วก็หนังสือรับรองจากการทำงานของนายจ้าง ก็ตามที่เขาระบุไว้นะครับว่าแต่ละตำแหน่งต้องใช้หนังสือรับรองอะไรอย่างไรนะ ซึ่งแล้วแต่ว่าเราจะสอบตำแหน่งไหนถูกไหมครับ เกณฑ์การตัดสินก็ ไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบนะ ทีนี้นะครับ การขึ้นบัญชีประกาศรายชื่อ และได้รับการขึ้นบัญชีตามลำดับตามคะแนนสอบในวันที่สามสิบกันยายนสองห้าหกห้านะครับ ก็จะมีการประกาศรายชื่อไว้ที่กลุ่มบริหารทรัพยากรบุคคลสำนักบริหารกลางกรมศิลปากร หรือเว็บไซต์เดียวกับที่เราสมัครนั่นแหละนะครับ บัญชีนี้ก็จะมีการขึ้นอายุไว้ไม่เกินสองปีนะ อ่านะครับทีนี้มาดูตารางบัญชีรายละเอียดตำแหน่งว่าง พนักงานราชการทั่วไปนะ ดูเอกสารหมายเลขหนึ่งตรงนี้นะครับท่านดูนะเริ่มต้นจากนักจัดการงานทั่วไปเนี่ย ว่างหนึ่งอัตราเห็นไหมครับ สำคัญสุดก็คือวุฒิการศึกษาท่านดูช่องนี้นะคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งได้รับปริญญาตรีหรือวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันทุกสาขาวิชา ใครจะสอบนักจัดการงานทั่วไป ปริญญาตรีของท่านใช้ได้นะทุกสาขา ตำแหน่งนี้มีค่าตอบแทน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือนนะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับ นักจัดการงานทั่วไปก็ แยกสังกัดนะครับสังกัดแต่ละแห่งนะ ต่อไปเป็นนักวิเคราะห์นโยบายและแผนนะครับ คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งท่านดูนะได้รับปริญญาตรีหรือวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันสาขาบริหารธุรกิจ หรือสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์หรือสาขาวิชารัฐศาสตร์ หรือสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์นะครับหรือสาขาวิชาบริหารรัฐกิจ หรือสาขาวิชาการจัดการหรือสาขาวิชาคณิตศาสตร์และสถิติใครจะสอบนักวิเคราะห์นโยบายและแผนก็ ต้องเป็นปริญญาตรีอยู่ในกลุ่มนี้เท่านั้นนะครับ ท่าน ไล่ดูไปทีละตำแหน่งที่ท่านจะสอบเหมือนผม อ่านให้ฟังเมื่อกี้ครับ ใครสอบตำแหน่งไหนก็ดูตำแหน่งนั้นว่าท่านจบมาตรงวุฒิ กับที่เขารับหรือเปล่านะครับ ดูตามตารางแนบท้ายนี้นะ เห็นไหมครับก็จะมี หลายตำแหน่งนะครับ แล้วแต่ว่าท่านจะสอบตำแหน่งไหนนะครับก็เลือก ให้ถูกต้องนะครับถ้าวุฒิไม่ตรงเนี่ยคือเดี๋ยวเป็นโมฆะทีหลังไม่ได้นะครับต้องตรวจสอบให้ดี ก็เป็นสิ่งที่อยากนำเรียนให้ท่านนะครับ เดี๋ยวลิงก์ผมแนบให้หน้าที่ของท่านคือปริ้นออกมานะ แล้วก็อ่านให้เข้าใจนะครับอ่านให้เข้าใจแล้วก็เตรียมเอกสาร แล้วก็สมัครตามวันเวลาที่กำหนดนะครับชำระเงินให้ไวด้วยนะเพราะจะมีผลในการประกาศคะแนนด้วยกรณีที่คะแนนเท่ากันนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ทุกท่านกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ